ก็ขอให้ลอยลำมาเลยครับเนาะด้วยความเคารพกติกาเนาะครับเพชรดารากับเพชรดำรงชัยครับ
เพราะว่าวันนี้อสมมาเพียบ เดี๋ยวต้องตรวจภายในทุกลำครับ
ออก มาแล้ว
มาแล้วจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋าดูที่ว่าเหลือเปิดกล่องเหลือเก่งในประเภท30ในพายครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงฝั่งอันนี้ครับในนามว่าหมื่นไหวครับดูที่ว่าหมื่นไหวหมื่นไหวอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งอันโน้นครับแต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินฝั่งอันนี้ครับดูที่ว่าไอ้หนุ่มหน้ามนต์จากสระบุรีครับอยู่ร่องน้ำน้ำเงินในนามว่าแม่เหลืองจันทร์แม่เหลืองจันทร์เริ่มเปิดในพายไล่ก่อนของแล้วดูที่ว่าก่อนได้จะแซงได้ไม่ได้ไหนเมื่อหมื่นไหววรนาถหมื่นไหววรนาถบอกว่าสนามข้าใครจะต่อว่าจะต่อได้ไม่ได้ไหนเมื่อแม่เหลืองจันทร์เริ่มไล่หมดไล่ดีใส่เกียร์สี่ขยี้แล้ว
ขยี้เกียร์สี่จะไปเกียร์ห้าได้ไม่ได้เกียร์หลุดไม่ว่าได้หมื่นไววรัตร่องน้ำแดงแรงดีไม่แรงดีก็แซงไปว่าแล้วแม่เหลืองทองแม่เหลืองทองไม่ท้อไม่ท้อไล่ดีมาคู่ขี่สูสีดูไม่ออกบอกไปทุกต่างคนต่างไปว่าแล้วแม่เหลืองทองร่องนั้นมันจะผายแซงหมื่นไวไม่ยอมหมื่นไวไล่ดีกดขึ้นมากดขึ้นมาหนีออกไปออกต่างคนต่างไปคู่ขี้สูสี
สูสีกอดคอถอแล้วก็ต่างคนต่างเต้นต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างไปหมื่นไวเลยคอ หมื่นไวคอก่อนเลยหมื่นไวเลยนะสีแดงจะไปแรงแต่เลยอยู่เหลืองทองเหลืองทองบอกว่าไม่เย็นไปเยอะไม่ต่อไม่ต่อก่อนเหลืองทองก่อนหมื่นไวยังอยู่หมื่นไวยังไปยังอยู่หมื่นไวหมื่นไวยังอยู่เหลืองทองจริงนะเหลืองทองหมื่นไวเหลืองทองหมื่นไวเหลืองทองดีไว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 ทอง เส้นชัยครับเรือเข้าเส้นชัยครับรอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้เรือคู่แรกเลยครับพี่น้อง โอ้โหเรือเจ้าภาพเปิดสนามได้สวยสดครับ
แหมถ้าเป็นสนามเมื่อวานเป็นไงแบบนี้ นะ
เมื่อวานนะแบบนี้ก็รับติ๊บเลยครับ
ว่าก็รับคู่ดูเดือดสิครับ
ครับเรือที่ขึ้นไปแข่งนะครับให้มาเช็คเรือกันตรงหน้านี่เลยครับกรรมการฝ่ายเทคนิคลงไปคอยแล้วครับ
รอผลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับ
ครับยังตัดสินไม่ได้เลยคือคู่แรกนะครับแต่ถ้าพายแบบนี้เนาะ หน้ามีรางวัลเดือดเนาะ <laughs> แต่เรือเจ้าภาพพายได้สะใจเรือ ละลีก็พายได้สะใจขึ้นชื่อว่าเรือสระบุรีแล้ว
ท่านผลการตัดสินครับร่องน้
ร่องน้ำ
แดงครับ จะเป็นไวแล้วน่าชนะครับเที่ยวนี้ครับเปิดศักราชครับ
เปิดศักราชได้สวยครับเรือเจ้าภาพครับเนาะ
ครับ